สวัสดีครับผมต้าต้าเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็มาที่สวนมะนาวป่าจอดนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มผู้ปลูกมะนาวนอกฤดูเพื่อการส่งออกนะครับ ก็จะเป็นสวนมะนาวตาฮิติ แล้วก็มะนาวอีกหลายชนิด แล้วก็ยังมีพืชอีกหลายชนิดนะครับ ที่ปลูกในพื้นที่นะครับ พื้นที่ทั้งหมดก็ประมาณ40 กว่าไร่นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาเที่ยวชมนะครับสวนของป่าจอดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเกษตรพอเพียงนะครับก็ดูป้ายกันไปก่อนนะครับ ก็จะพาเที่ยวชมบรรยากาศนะครับ ก็จะมีบ้านพักนะครับ แล้วก็จะเป็นทิวเขานะครับที่สวยงามนะครับ จะมีตรงนี้จะมีหมักเม่านะครับ มีหมักเม่า มีมะนาว แล้วก็มีพืชอีกหลายชนิดนะครับ ที่เราใช้กินใช้อยู่แล้วก็ ทำเพื่อการค้ากันทุกอย่าง จะอยู่ในพื้นที่นี้ทั้งหมดนะครับ ก็จะมีแก้วมังกรนะครับ แก้วมังกรก็มีพืชสมุนไพร ที่ใช้ในครัวเรือนต่างๆ ก็จะมีพริกมีอะไรทุกอย่างนะครับมะนาวนะครับ มีหมดไผ่ทั้งด้านหลังนู้นอีกหลายไร่ครับ นะครับ ก็สังเกตดูนะครับอีกหลายไร่นะครับ ด้านหลังตรงนี้ก็เป็น มะนาวตาฮิตินะครับทำเพื่อการค้าแปลงใหญ่ๆจริงๆจะอยู่ทางด้านหลังนะครับ แต่นี่คือ โซน หน้าบ้านนะครับโซนหน้าบ้านนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาเที่ยวชมนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่รับรองแขกนะครับ เป็นโต๊ะเป็นสนามหญ้านะครับ ก็จะมีโต๊ะ นิดนึงนะครับ นี่นะครับมีโต๊ะรับรองแขก ก็จะมีนกแก้วนกขุนทองเลี้ยงไว้ก็มี นะครับไก่ก็มีครับ มีไก่ดำก็มีนะครับ มีหลายอย่าง
ได้ตีตัวละแสนอย่างนี้
ไก่ตีตัวละแสนสองแสนเป็นล้านก็มีนะครับ <laughs> นี่ครับ ป่าจอดเราก็นั่งอยู่นี่นะครับ
ตัวจริงครับคือเราครับ
ครับตัวจริงครับ แล้วนี่ก็คุณป้านะครับ คุณป้าลุงก็
มักที่สุดคือเราครับ
นี่ผลผลิตมาจากสวนนะครับ เป็นผลผลิตที่มาจากสวนเราโดยตรงนะครับ ของป่าจอดนะครับของป้าลุงนะครับ ครับ อันนี้ก็ ปลาบึกว่าจะผัดชาว่างั้นนะครับ ผัดชา
ตอนนี้ 14 โล
นะครับ 14 โลนะครับ ออกมาเหลือแค่นี้ที่เหลือก็แจกนะครับ ทั้งแจกทั้งแถมกันไปนะครับ ครับ บนพื้นที่ ก็
40 ไร่
40 ไร่ครับ นะครับ ก็จะมีหมักเมานะครับ มีมะนาว มีไผ่ มีกล้วย มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด นะครับ ทุกอย่างนะครับ
โอ้ยนี่แม่น้อยอยู่เนี่ย
ไม่มีแต่เมียน้อยนะครับ อันนี้ก็ ไปแล้วนะครับ มือปืนเพิ่งขับผ่านไปเดี๋ยวจะพาเที่ยวชมสวนครับ นะครับ บนพื้นที่ 40 ไร่นะครับ ก็นะครับบนทิวเขาที่สวยงามนะครับ นะขนุนเมื่อกี้ก็เพิ่งออกมานะครับ จากต้นนั้นแหละมองไม่เห็นหน่อยแสงแดดมันจ้านะครับ ทางนั้นก็จะเป็นเล้าไก่นะครับ เป็นเล้าไก่นี่คือเกษตรผสมสารพอเพียงนะครับ ทางด้านนู้นต่อไปก็จะเป็นพื้นที่ในการปลูกเม่านะครับ ลูกเม่าอันนี้มีตลาดรับรองแน่นอนเพื่อ ส่งขายให้เป็น พืช เป็นยาสมุนไพรนะครับ ของหมอเสกนะครับ ที่บ้านไผ่นะครับ เมืองไผ่เมืองพล ครับ ถ้าสวนมะนาวจะอยู่ด้านหลังนะครับ อันนี้จะเป็น สวนเม่านะครับ สวนเม่าก็ปลูกเยอะแล้วก็ส่งขายได้ปีละล้านนะครับ ก็ ขี้เกียจพาเดินอะเนาะเหนื่อยเอาแค่นี้ก่อน <laughs> เดี๋ยวช็อตต่อไปโอกาสหน้าต่อไปเดี๋ยวจะทำคลิปทำอะไรให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดก็อยู่ด้านหลังครับ มีน้ำตกมีอะไรด้วยหลายอย่าง เดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันจะยาวเกินไปเดี๋ยวจะขี้เกียจดู โอเคครับผม ขอบคุณครับ